ใครที่ทำคอนเทนต์ด้วยมือถือบ่อยๆนะครับผมแล้วกำลังมองหา microphone สำหรับ iPhone โดยเฉพาะนะครับผม ผมแนะนำตัวนี้มากๆเลยฮะ Maono WM620 ครับผม ผมลองมาแล้วฮะ ใช้ดีมากๆ ฟังก์ชันเยอะ และราคาคุ้มมากๆจริงๆ เป็นยังไง เดี๋ยวไปลองดูกันครับ จริงๆผมก็มองหา microphone ไร้สายนะครับที่จะลงตัวกับผมเนี่ยมาสักพักแล้วนะครับผมคือโดยปกติเนี่ยต้องเท้าความก่อนว่าผมเป็นคนที่ ใช้มือถือ iPhone นะครับทำคอนเทนต์ทั้งหมดเลยนะครับที่เออหลายๆคนดูในช่อง POLYPIG นะครับประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือหมดเลยสลับกัน Android บ้าง iPhone บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องเสียงเนี่ยผมให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับโดยปกติเนี่ยนะครับผมจะใช้เป็นเอ่อไมค์ ยู เอส บี นะครับผมวางบนโต๊ะอ่ะแล้วก็พูดอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเราต้องการที่จะ movement มากขึ้นแล้วก็ต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นอยากที่จะถ่ายแล้วก็ให้เสียงเนี่ย record ไปในวิดีโอเลยอ่าก็เลยมองหาไมค์ไร้สายซึ่งไมค์ไร้สายที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะราคาโอเคฟังก์ชันก็ใช้งานได้โอเคนะครับผมแต่ในหลายๆสถานการณ์เนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้งานลำบากนิดนึงนะครับผมด้วยขนาดที่ใหญ่นะฮะจะต้องติดบนหัวกล้องต่อสายระยงระยางอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองหา microphone ที่แบบ อันเล็กๆหน่อยแล้วต่อตรงเข้า iPhone เลยเนี่ย ผมก็ไปเจอตัวนี้มาฮะ Maono นะครับผมเป็นรุ่น WM หกสองศูนย์ ในซีรีส์ WM หกสองศูนย์ นะครับจะมีสองรุ่นย่อยด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นรุ่นที่เป็น Lightning นะครับก็คืออันนี้อ่าแล้วก็รุ่นที่เป็น ยู เอส บี ซี นะครับสำหรับมือถือ Android แล้วก็ iPhone สิบห้า ขึ้นไปนะครับผมซึ่งผมเนี่ยเออเลือกใช้มาเป็นตัว Lightning นะครับ ก็คือจะเป็นหัวต่อแบบนี้นี่นะครับก็คือเอาตัวเนี้ย ต่อตรงเข้าโทรศัพท์ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวส่งสองตัว สำหรับพูดคุยกันนะครับพอร์ตชาร์จด้านหลังก็เป็น ยู เอส บี ซี ครับแล้วก็ด้านล่างก็มีฐานรองนะครับด้านหน้าก็จะมีไฟนะครับบอกสถานะแบตเตอรี่แล้วก็ฝาเปิดครับที่เป็นปุ่มกดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมา จุดหนึ่งที่ผมชอบเลยที่ผมเห็นครั้งแรกเลยนะคือขนาดฮะขนาดมันเล็กจริงๆผมเทียบกับ iPhone ให้ดูอันนี้คือ iPhone สิบสอง นะครับ iPhone สิบสอง ก็คือหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนี่แหละและนี่คือตัวไมค์ครับเนี่ย ถือทาบมาให้ดูเลย เนี่ย ขนาดมันแบบพกพาง่ายอ่ะมันใหญ่กว่าตลับแป้งผู้หญิงขึ้นมาสักเล็กน้อยเองครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวัสดุงานประกอบค่อนข้างดีและแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมก็คือเอ่อฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบเงาๆนะ อ่าเป็นแบบนี้ เงาเงาด้านหลังก็จะเป็นเงาเงานะครับ แล้วก็จะมีสกรีนโลโก้ Maono อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ มีหลายสีให้เลือกด้วย สาวๆที่ไม่อยากที่จะพกไมค์ที่มันดูหน้าตาชายแท้เป็นสีดำล้วนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้นเนาะ ก็ไม่ต้องกังวลเพราะเขามีหลายสีให้เลือกจริงๆ อย่างที่ผมอ่ะ อันนี้ผมเปิด Shopee ไปด้วยนะ ถ้าสมมุติเป็น ยู เอส บี ซี นะ เขาจะมีสีดำ ม่วง ขาว ชมพู แล้วก็สีฟ้า ส่วนตัวที่เป็น Lightning เนี่ยสำหรับ iPhone รุ่นที่ตั้งแต่ สิบสี่ ลงไปเนี่ยจะมีขาดแค่สีชมพูเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าครบครันในการที่จะใช้งานกันเลยนะครับ ส่วนตัวผมเลือกเป็นสีขาวนะฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันกลางๆดี ยูนิเซ็กซ์ดีนะครับผมใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะ คือถ้าเกิดผมเอาวันเนี้ยยื่นให้แฟนผมใช้เนี่ยเขาก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องศึกษาอะไรมากเลยนะครับ มันใช้งานง่ายจริงๆ เดี๋ยวผมจะไปว่ากันเรื่องการใช้งานอีกที ผมขอให้ดูตัวไมค์ก่อน ตัวไมค์นะครับ ก็จะมีตัวรับนี่ตรงนี้เราก็ถอดออกมาได้ มานั้นแค่นี้เลย แล้วมันเบามาก ข้อดีของความที่มันเบานะครับ ก็คือมันสามารถที่จะติดหลังโทรศัพท์แล้วใช้ gimbal ไปได้ด้วย ก็คือบางคนเขาใช้ไม้กันสั่นในการถ่ายเนาะ หรือว่าการติดขาตั้งกล้องอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเกะกะน้อยลงมากๆ ไม่ค่อยถ่วงน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อ่าอย่างนี้อย่าง iPhone ใช่ไหม แค่ปักเข้าไปเลย ใช้ได้แล้วครับ เป็น plug and play เนี่ยจะเห็นว่าไฟมันกระพริบแล้วเห็นปะไฟเขากระพริบแล้ว กระพริบแบบนี้นะครับ ก็คือรอการเชื่อมต่อจากไมค์ในกล่องก่อนนะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นหยักๆนะครับ ก็คือจะเป็นการโชว์ว่าตัวไมค์เนี่ยได้เปิดระบบตัดเสียงรบกวนไปหรือเปล่า เขามีระบบตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ แล้วดีด้วย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อ แล้วก็ต่อมานะครับที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นลงนะครับ ก็คือว่าเอ่อมีการส่งเสียงผ่านมาที่ตัวไมค์หรือเปล่านะครับ ส่วนด้านบนครับ อันนี้คือแจ่มแมวมาก มีช่องหูฟัง สามจุดห้า สำหรับมอนิเตอร์เสียงได้ด้วย ปกติเนี่ยไมค์ที่เสียบหลังโทรศัพท์อย่างเงี้ย จะไม่ค่อยมีช่องสำหรับมอนิเตอร์เสียง หาได้ยากมากๆ และที่สำคัญนะ มอนิเตอร์เสียงตอนถ่ายไปด้วยได้ และสามารถที่จะฟังเสียงตอนเรา playback ดูวิดีโอที่เราถ่ายไปแล้วได้ด้วย ก็คือใช้ฟังเสียงวิดีโอใน iPhone ไปด้วยได้เลยนะฮะ คือปกติเวลาที่เราใช้ไมค์แบบเนี้ยแล้วเราจะฟังเสียงจากวิดีโอที่เราบันทึกไป เราจะต้องถอดมันออกมาก่อน แล้วค่อยเปิดใช่ไหมครับ เราถึงจะได้ยินเสียง playback แต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมติคุณเสียบหูฟังมอนิเตอร์อยู่ คุณสามารถที่จะฟังเสียง playback ไปได้เลย มันแจ่มมาก ส่วนด้านล่างก็จะเป็น ยู เอส บี ซี ครับ เอาไว้สำหรับถ่ายและชาร์จไปด้วยนะฮะ และปุ่มสีม่วงด้านล่างครับ ก็จะเป็นปุ่มให้เราเลือกกดได้นะครับ ผมจะกดเพิ่ม mute ไมค์ก็ได้ หรือกดเพื่อเปิด noise cancelling ก็ได้นะฮะ และนี่เขาละเอียดถึงขนาดที่มีปุ่มเล็กๆสำหรับที่จะปรับนะครับความ sensitive ของไมค์ได้ด้วยว่าจะให้รับเสียงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมก็จะมี สี่ ระดับด้วยกันนะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยจะปรับไว้ที่ สอง นะครับผมผมแนะนำเลยเวลาที่เราอัดเสียงวิดีโออะไรพวกนี้โดยการใช้ไมค์แยกเนี่ยแล้วตัวไมค์สามารถที่จะปรับเสียงได้เนี่ยแนะนำให้ปรับต่ำๆไว้ก่อนนะครับ ประมาณสัก ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้พอนะครับ เพราะว่าเสียงแตกแก้ไม่ได้ แต่ถ้าเสียงเบาเกินไปมันแก้ได้ครับผม มันสามารถเร่งเสียงได้นะฮะ แต่เสียงแตกเนี่ยมันแตกแล้วแตกเลยนะครับ จบที่ตัวนี้นะ ตัวรับสัญญาณ เราไปดูกันที่ตัวส่งสัญญาณบ้าง สองฝั่งนะครับจะหน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะ ฉะนั้นผมโชว์แค่อันเดียวพอเนาะ นี่นะครับหน้าตา จะเห็นว่าอันเล็กแค่เนี้ย เล็กแบบ อ่ะ อันเนี้ยหน้าปัดนาฬิกานะ คาซิโอผม แล้วดู เห็นปะ โคตรเล็ก เล็กมาก คือแบบเวลาติดเสื้อไปเนี่ย มันแบบมันเบาแล้วมันง่ายมาก เรื่องน้ำหนักนี่สำคัญนะ เพราะว่าหลายๆคนจะเห็นว่าไมค์ติดเสื้อที่เป็นแบบเนี้ยส่วนใหญ่อะจะหนักแล้วมันจะถ่วงเสื้อ จะเสื้อยืดก็เอย จะเสื้อเชิ้ตก็เอยเนี่ยมันจะถ่วงรั้งเสื้อนะครับ ทำให้เอ่อตัวเราเนี่ยที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยมันออกมาแบบดูแปลกๆอ่ะ เออเสื้อมันแปลกๆมันไม่สวยงามอ่ะ แต่อันเนี้ยคือมันเบามาก มันทำให้ไม่ถ่วงเสื้อมากสักเท่าไหร่นะครับผม แล้วดูดิ เขาใส่แบบเป็นไฟ indicator บอกละเอียดมากเลยนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ซ้ายสุดนะครับ แบตเตอรี่ noise cancelling นะครับ แล้วก็มีตัวเออเป็นตัว Music Plus นะครับ เพิ่ม reverb นะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปบันทึกการเล่นดนตรีหรือการร้องเพลงนะฮะ และตัวหลังสุดที่เขียนว่า ที เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นการกระพริบนะครับว่า เอ้ย ตัวไมค์เนี่ยได้ detect กับตัวรับสัญญาณแล้วนะฮะ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัว mute ไมค์นะครับผม แล้วก็เป็นตัวเปิดปิดตัว reverb effect นะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าจะมีช่อง microphone ช่องแรกด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่อง microphone ช่องที่สองนะครับผม และด้านล่างก็จะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ จะสังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสายฟ้าก็คือชาร์จไฟได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้มอนิเตอร์เสียงขณะพูดของเราเองได้ด้วยนะครับ ก็คือว่า ไอตัวเนี้ยก็มอนิเตอร์ได้ ไอตัวเนี้ยก็มอนิเตอร์ได้ แต่ว่าใช้เป็นหูฟังที่เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ หรือว่าใช้เป็น dongle ยู เอส บี ซี ก็ได้แบบนี้ นี่ใช้เป็น dongle อันนี้ต่อเข้าไปแล้วก็เสียบหูฟังเพื่อฟังได้นะครับผม สีม่วง อันเนี้ยคือให้เห็นเด่นชัดเลย เป็นตัวตัดเสียงรบกวนนะครับผม แล้วก็จะมีตัวปุ่ม power นะฮะ และเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ อันแค่นี้แต่มีช่องสำหรับเสียบไมค์ลาวาเลียได้ ไมค์ลาวาเลียคืออะไร ไมค์ลาวาเลียคือไมค์สาย เนี่ยคือไมค์ลาวาเลีย มันช่วยให้เวลาการถ่ายทำเนี่ย บางคนอยากที่จะดูเป็นมืออาชีพหน่อย ติดไมค์สายเข้าไปนะครับผม แล้วก็ซ่อนไมค์นะครับ ให้มันเรียบเนียนไปกับการถ่ายทำได้ บางคนเขาไม่อยากให้มันมีไมค์ตัวเนี้ยมาติด ให้มันกวนภาพขณะที่เราถ่ายไง ก็เสียบไมค์ลาวาเลียได้เลยนะครับ แต่บอกก่อนว่าในกล่องเขาไม่แถมไมค์ลาวาเลียมาให้นะครับผมก็ราคาเขาถูกมากอะเนาะ ไมค์ก็ซื้อเพิ่มกันได้นะฮะ จริงๆมันไม่กี่บาทหรอกครับ ต่อมาครับด้านหลังครับก็จะมีตัวหนีบเล็กๆอย่างนี้นะครับ อ่า ไม่รบกวนเสื้อผ้าเรามาก แล้วเขาแถมแม่เหล็กมาให้ด้วยในกล่องนะครับผม งานดีเลย มีโลโก้ Maono ติดมาให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แม่เหล็กไก่กาละเล่อะไรนะฮะ ของดี เอาไว้แปะอย่างนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเวลาเราติดไมค์ อยากจะซ่อน ปึ๊บ นี่ เห็นไหมไม่เห็นไมค์ไมค์อยู่นี่นะ นี่ไมค์อยู่นี่ แต่พอพับปกเสื้อไปปุ๊บ ไมค์หายไปแล้วเพราะใช้แม่เหล็กนะครับผม คือครบอะโคตรครบอะผมลืมบอกราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรุ่น Lightning ครับ ถูกไหมถูกมากนะ ผมไม่เคยเห็นไมค์ที่ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้แล้วราคาขนาดนี้นะ แต่ตัว Type C เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เออ ถูกลงไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไมค์ แล้วก็เวลาการเก็บนะครับ สมมุติเราเอาออกมาใช่ไหม เราออกมาไฟมันก็จะกระพริบอย่างนี้ แต่พอเราเก็บปั๊บ ตัวไมค์เนี่ยจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ จะเข้าสู่โหมดชาร์จโดยอัตโนมัติทันทีฮะ ส่วนเรื่องการตัดเสียงรบกวนเป็นฟีเจอร์เด่นของเขาเลยนะครับ เป็นจุดขายเขาเลย จุดขายไม่จุดขายทำปุ่มม่วงเด่นซะขนาดนี้นะครับ ส่วนตัวผมชอบมันสวยดีนะครับผม มันสีม่วงแล้วตัดกับสีขาวอะเอ้ย เท่นะครับ เขาจะมี สอง ระดับด้วยกัน คุณใส่มอนิเตอร์ที่ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วฟังเสียงตอนที่กดเปลี่ยนโหมดเนี่ย เขาจะพูดประมาณว่า indoor noise cancelling ก็คือตัดเสียงในที่ร่มเมื่อกดหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วพอกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น outdoor noise cancelling ก็คือตัดเสียงรบกวนแบบขั้นสูงสุด เวลาใครไปที่ที่มันมีเสียงรบกวนดังๆ เสียงฝนตก เสียงรถ เสียงถนนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้จะช่วยตัดเสียงได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะชื่อฟีเจอร์ว่า Singing Reverb Mode นะครับผมก็คือจะช่วยเพิ่ม reverb ในเสียงเรานะครับ บางทีเราไปอัดแบบคนเล่นดนตรี คนร้องเพลงอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มอรรถรสนะครับในการอัดเสียงดนตรีให้มี reverb ให้มันฟังแบบดูละมุนตุ้นละมุนใจมากขึ้นนะฮะ ฟีเจอร์เยอะจริงๆครับ อธิบายแบบนาน ต่อไปฮะ เราไปลองฟังเสียงกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมจะทดสอบเสียง สอง สถานที่ด้วยกันนะครับ ที่แรกก็คือตรงนี้เลย หน้ากล้องเลย พูดให้คุณดูเลยว่าในบ้านในที่ร่มอย่างเงี้ยนะครับผมอัดเสียงออกมาคุณภาพเป็นยังไงครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปข้างนอกด้วย ไปดูกันว่าการอัดเสียง outdoor เนี่ย การจราจรจอแจผู้คนเนี่ย คุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ไปลองฟังเสียงกันเลยครับ นี่ อันนี้นะครับเป็นเสียงจาก Maono WM620 Series นะครับ เป็นตัว Lightning นะฮะ ต่อเข้ากับ iPhone สิบสาม โดยตรงนะครับผมอัดเสียงผ่านแอปพลิเคชัน InShot นะครับ อ่า ลองฟังกันดูนะครับว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนี่ ตรงไมค์อยู่นี้นะครับ อันนี้ไมค์เดิม ไมค์เดิมจะติดอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าระดับประมาณแถวแถว เอ่อ ข้างบนหัวใจ อ่า สมมุติหัวใจเราจะอยู่อกข้างซ้าย อกข้างขวาไม่เป็นไร แต่อกซ้ายมันสะเทือน อกซ้ายมันสะเทือน นี่ อยู่ตรงแถวตรงนี้ อ่า เหนือหัวใจเนี่ย ผมว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองนับเลขให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้คือระดับเสียงปกตินะครับ ที่ผมใช้ในการทำงานเลยนะฮะ เดี๋ยวลองฟังตัวอย่างเสียงนะฮะ ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ หุ้นเทสลามีมูลค่าลดลงด้วยสาเหตุหลายประการ ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ ผลประกอบการที่ต่ำกว่าคาด ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เทสลารายงานผลประกอบการที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ทั้งในด้านรายได้และกำไร ส่งผลให้นักลงทุนเกิดความกังวลเกี่ยวกับการเติบโตของบริษัท อ่า ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้นะครับผมจะลองเปิดเป็นโหมดเอ่อ Reverb ดูนะครับ ตัว Sinking Reverb ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ อันนี้เป็น Sinking Reverb นะครับผมก็ลองพิจารณากันดูว่าสามารถที่จะเอาไปอัดเพลงได้หรือเปล่า ซึ่งถามว่าผมจะร้องเพลงให้ฟังตอนนี้ไหม ไม่ร้องครับผม เพราะเราไม่ได้อยู่ในรายการคุณสรยุทธ์นะครับ เราจะไม่ร้องเพลงมั่วซั่วนะฮะ ขอปิดโหมดนี้ก่อน ปึ๊บ อ่า ทีนี้ครับ เราจะลองโหมดตัดเสียงรบกวนกันบ้างนะฮะ ตอนนี้นะครับ ในห้องนี้จะมีแค่เสียงแอร์นะครับผม แล้วก็เสียงพัดลมจากคอมพิวเตอร์ ซึ่ง เบามากอยู่แล้วนะครับ เสียงแอร์จะดังหน่อยนะฮะ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ อันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะครับผม ลองฟังกันดูว่าเสียงเป็นยังไง หลายๆคนจะรู้สึกว่าเสียงไมค์ที่ใช้ noise cancelling เนี่ยมันจะอึดอัดอู้อี้ไปหรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ก็ลองฟังแล้วพิจารณากันดูได้นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เราลองไปเลเวลสองกันไหม ไปกัน อ่า อันนี้คือเลเวลสองนะครับ คือถ้าเกิดสมมุติผมเงียบเนี่ย มันจะเงียบเลยนะครับ เป็นไง เงียบไหม ก็เงียบจริงๆแหละ ประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอปิดตัว noise cancelling ก่อน ปึ๊บ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ การปรับ gain ของไมค์เนี่ยนะครับ ผมเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่าตัวเองใช้ gain ประมาณไหนนะครับ จากการใส่หูฟังมอนิเตอร์เอาก็ได้ หรือว่าลอง record เป็นตัวอย่างแล้วลองมาเปิดในคอมพิวเตอร์ดูนะครับ ว่าเอ่อ gain ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเราควรใช้เลเวลไหนดีนะครับ เขาจะมีให้เลือกสี่เลเวลด้วยกันนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมคือฟีเจอร์มันเยอะมากอะปรับเลเวลก็ได้ noise cancelling ก็ได้ มีตัวเออใส่ reverb ก็ได้ เสียบไมค์ลาวาเลียก็ได้มอนิเตอร์จากตัวรับสัญญาณก็ได้ มอนิเตอร์จากตัวส่งก็ได้ คือ โอ้ย my god ดีมากจริงๆนะฮะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมลองต่อไมค์ลาวาเลียให้ดูนะครับ ว่าถ้าต่อไมค์ลาวาเลียแล้วเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ ไมค์ติดอยู่ตรงนี้นะ ผมเสียบเลย โอเค เวลาเสียบไมค์ลาวาเลียนะครับ ให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนเครื่องเขา detect ได้ พอเราเสียบไมค์ไปปุ๊บตัวเครื่องจะดับไปประมาณแบบครึ่งวิ แล้วก็ติดขึ้นมา แล้วก็ค้นหาตัวรับสัญญาณใหม่นะครับผม รอให้ตัวคำว่า ที เอ็กซ์ เนี่ย ทั้งตัวรับสัญญาณแล้วก็ตัวส่งเนี่ยหายกระพริบก่อน แล้วค่อย เริ่มที่จะบันทึกเสียงนะครับผมตรงนี้ก็ติดไมค์ลาวาเลียแล้วเนาะไมค์ลาวาเลียของผมเนี่ยบอกก่อนว่าไม่ใช่ยี่ห้อที่แบบเวอร์วังอลังการแพงอะไรขนาดนั้นนะครับเป็นตัวแถมจากไมค์ที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับซึ่งคุณภาพเสียงของไมค์ลาวาเลียเนี่ยมันก็แล้วแต่ราคาด้วยนะครับว่าเราไปซื้อมาถูกแพงแค่ไหนนะฮะถ้าเกิดอยากที่จะใช้ไมค์ลาวาเลียดีๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อตัวแพงๆหน่อยนะครับผมซึ่งเอาจริงป่ะไมค์ลาวาเลียดีๆอ่ะ แพงกว่า Maono ตัวนี้ไงแปลว่าตัว Maono ตัวเนี้ย โคตรคุ้มเลยนะครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงนอกสถานที่กันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับไปฮะ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ถนนเยาวราชนะฮะก็คือเสียงเนี่ยดังมากนะครับผมตอนนี้ก็คือความวุ่นวายตามปกติแบบที่ทุกคนเห็นเวลามาเยาวราชเลยนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยผมแบบไม่ได้ติดไมค์อะไรเลยนะอันนี้คือเสียงสดๆจากกล้องของ iPhone สิบสาม เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองติดไมค์ Maono WM620 กันนะฮะดูว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับผมที่รักขอไมค์หน่อยได้ไหมคะอยู่ที่ไหน นี่ เนี่ยพกง่ายมาก อันเล็กไหมคะไมค์
อันเล็กค่ะ
โอเคอ่ะขอไมค์หน่อยปึ๊บ นี่ อันนี้ไมค์นะครับผม อ่าติดไว้ด้านหลัง iPhone อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาตัวไมค์ติดปกเสื้ออย่างนี้ปึ๊บ ง่ายๆเลยแค่นี้เองนะครับก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าหลังจากที่ติดไมค์ Maono นี้ไปแล้วนะฮะเสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมทีนี้หลายๆคนก็จะกังวลว่าแบบเอ้ยถ่ายริมถนนแบบเนี้ยเสียงรบกวนมันเยอะไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิด noise cancelling ดูแล้วก็มาดูคุณภาพว่าเป็นไงนะครับ นี่กดปุ่มนี้นะฮะ หนึ่งทีอ่า อันนี้คือ noise cancelling level หนึ่งนะครับก็คือจะมีเนี่ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เสียงถนนอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ลองดูสัญญาณกันว่ารับสัญญาณได้ไหมในที่ที่แบบคนเยอะแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนกังวลว่าแบบที่ที่คนเยอะแบบเนี้ยเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับทีนี้ไปต่อที่ตัวตัดเสียงรบกวนเลเวลสอง อุ๊ยเขากดผิดอ่ะ
อุ้ย อุ้ยตรงไหน
โอเค เดี๋ยวนะ อ่า โอเคครับ อันนี้นะครับเป็นตัดเสียงรบกวนเลเวลสองก็คือจะเป็นเลเวลสูงสุดที่ไมค์ Maono ตัวนี้ทำได้นะฮะก็ลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงส่วนถ้าเกิดผมอยากคุยกับแฟนผมง่ายมากผมก็แค่หยิบอีกตัว นี่อีกตัวในกล่องนี้ แล้วก็เอาให้แฟนผมติด
นี่เหรอ
ใช่อ่านี่นะครับ ติดเรียบร้อยแล้วแค่นี้เลย สุดยอดเดี๋ยวเราลองไปเดินเล่นเยาวราชกันทีเนี้ยจุดหนึ่งที่ผมชอบอย่างที่ผมบอกไปคือมันเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็มีอีกหลายสีให้เลือกเลยทำให้เวลามันติดอยู่กับตัวผู้หญิงเนี่ยนะครับมันดูไม่ กระดักกระเดิกอะดูไม่แบบเป็นไมค์ก้อนดำๆแบบที่เราเห็นตามงาน production นะหน้าตามันสวยไหมครับสำหรับไมค์ตัวเนี้ย
น่ารัก มะพร้าวเธอใส่แก้วเลย
ตอนนี้นะครับก็ยังหาของกินไม่ได้นะครับแต่ว่าซื้อน้ำกินก่อนนะของผมเป็นแตงโมปั่นนะครับผม รสชาติโอเคเลยนะฮะไม่หวานมากอร่อยครับตอนนี้ได้ร้านแล้วนะครับอยู่ที่ร้านไหนครับตอนนี้
เจ๊สอนคั่วกระทะร้อนเยาวราช
โอเคที่รักสั่งอะไรไป
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แต่อันนี้ของพี่จ๋าหอยทอด
และ อ๋อ เป็นหอยทอดหอยแมงภู่ผสมหอยนางรมนะครับผม
ร้อนใช่ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อย มันจะมีส่วนนิ่มแล้วก็ส่วนกรอบอยู่อะ ซึ่งแบบ แม่งโคตรแบบเป็น combination ที่ดีเห็นป่ะ ข้างในจะยังฉ่ำๆอยู่ข้างนอกเนี่ยจะ กรอบหน่อยๆให้พอสุกๆอ่ะ
ได้จ้ามาทานแล้วค่ะ
ของดีนะครับ
เราคั่วไก่เข้ามาแล้ว
เฮ้ยคั่วไก่มาแล้ว
อ่า
ครับ
เย้
ทีนี้นะครับมาพูดกันถึงอีกเรื่องที่สำคัญกันดีกว่าก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้นะครับเฉพาะตัวไมค์ต่อข้างนะครับเขาเคลมว่าใช้งานได้สูงสุด หก ชั่วโมงนะครับผมถ้ารวมกับกล่องชาร์จแล้วเนี่ยจะใช้งานได้สูงสุด สิบแปด ชั่วโมงนะฮะก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมแล้วยิ่งเป็น Type C แบบนี้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะหาที่ชาร์จได้ง่ายๆนะครับผมคือไม่ว่าจะหัวไหนที่เป็น Type C นะครับผมก็สามารถใช้ชาร์จได้นะฮะทีนี้นะครับผมขอพูดถึงข้อสังเกตของ Maono WM620 กันบ้างนะครับว่าเขามีข้อสังเกตอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเลยครับก็คือตัวกล่องมันเองเนี่ยแหละฮะคือสีเงาเงาแบบนี้ครับมันก็สวยดีอยู่หรอกแต่เวลาเราใส่ในกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าสะพายหรือกระเป๋ากางเกงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นรอยง่ายมากฮะ เนี่ยผมได้มาไม่กี่วันนะ เห็นปะเป็นรอยแล้วอะ เนี่ยมันจะถลอกข้างบนนะครับเวลาเราใส่ในกระเป๋าอะผมสะท้อนแสงให้ดูเลย คือเป็นรอยง่ายมากจริงวิธีการแก้ไขก็อาจจะไปหาถุงเป็นผ้าสักหลาดหรือผ้าแบบสำหรับเช็ดเนี่ยเล็กๆเนี่ยมาห่อไว้หรือใส่ไว้ก็ได้นะครับผมเผื่อใครกลัวเป็นรอยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องรอยมากนักหรอกครับแต่ว่าของเพิ่งได้มาเป็นรอยแล้วอะก็แอบแบบอืมนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเราใช้มันอัดเสียงครับเราไม่ได้ใช้มันโชว์ใครนะฮะต่อมานะครับเป็นเรื่องของตัวรับสัญญาณนะครับที่ติดกับโทรศัพท์เนี่ยผมบอกไปตอนแรกใช่ป่ะว่าเขาสามารถที่จะมอนิเตอร์เสียงได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะฟังเสียงตอนเรา playback footage เวลาเราถ่ายไปแล้วแล้วก็ฟังเสียงไปด้วยได้นะฮะ แต่ผมอยากให้เขาเพิ่มฟีเจอร์ที่แบบเวลาเรากด play แบบที่ไม่ได้เสียบหูฟังอะแล้วยังสามารถฟังเสียงได้อะเอออันนั้นอะถ้ามีตรงเนี้ยจะดีมากนะครับคือบางทีเนี่ยเราไปถ่ายอ่ะเรามั่นใจอยู่แล้วแหละว่าเสียงเข้าเราก็เลยไม่ได้เสียบหูฟังมอนิเตอร์แต่เราอยากกด play โดยที่แบบเราไม่ต้องถอดไอตัวรับสัญญาณออกมาจากมือถือไงนึกออกปะกด play แล้วฟังเสียงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเพิ่มตรงนั้นมาเนี่ยโอ้โหจะขอบคุณมากๆจะ perfect เลยนะครับและอีกเรื่องนึงนะครับที่เป็นข้อสังเกตที่ก่อนซื้อเนี่ยต้องดูให้ดีๆเลยดูอนาคตเราด้วยว่าเราจะเปลี่ยนมือถือไหม หรือว่าจะใช้เครื่องไหนเป็นเครื่องหลักในการใช้ถ่ายวิดีโอนะฮะ ก็คือเรื่องของหัวการเชื่อมต่อครับ เขาเลือกได้ครั้งเดียวตอนซื้อนะฮะ จะเป็น Lightning ก็ใช้แค่กับ iPhone เท่านั้น หรือถ้าเกิดใครอยู่ดีแบบ เอ้ย ฉันตอนนี้ใช้ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง อยู่ อัพเป็น iPhone สิบห้า คุณก็ต้องซื้อไมค์อันใหม่นะครับ ที่เป็น Type C ฮะ ซึ่งมันก็ลดความสะดวกลงมาสักนิดนึงครับ แต่ผมคิดว่าด้วยราคาของเขาเนี่ยกับการ เปลี่ยนหัวเชื่อมต่อไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ปัญหาหลักเลยนะฮะ คือแบบเป็นเรื่องกระจุกกระจิกอ่ะ คือมันได้เรื่องของความคุ้มค่าไปแล้วอ่ะ ฉะนั้นแบบเรื่องเนี่ยผมว่ามองผ่านได้ครับ และอีกเรื่องนึงนะครับก็คือว่าตรงช่องตัวนี้นะครับ ช่องตัวที่เอาไว้เก็บตัว รับสัญญาณเนี่ย เขาไม่มีแม่เหล็กนะฮะ แม่เหล็กนะครับจะมีแค่ฝั่งของตัวส่งสัญญาณก็คือ แตะลงไปได้เลยนะครับผมนี่ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวรับสัญญาณเนี่ยเขาจะไม่มีแม่เหล็กมาให้นะครับ ฉะนั้นแบบระวังหลุดหายกันด้วยนะครับผมก็คือเขาทำได้แค่วางเกี่ยวไว้กับช่องอย่างเดียว ไม่ได้มีแม่เหล็กดูดให้นะฮะ จะสังเกตนะครับว่าข้อสังเกตที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นเรื่องกระจุกกระจิกเรื่องเล็กน้อยมากนะครับ คือเขาให้เรื่องของคุณภาพเสียงกับราคามาแล้ว ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับ มันมันมันดีอ่ะ ผมชอบมากจริงๆอ่ะ แล้วตัวเนี้ยน่าจะมาเป็นไมค์หลักกับผมเลยนะครับ ผมคือจะใช้ตัวเนี้ยต่อๆไปยาวๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ลองไปจัดมาใช้ดูได้นะครับ แล้วมาคอมเมนต์คุยกันครับว่าชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มารีวิวอย่างอื่นนอกจากมือถือกันบ้างนะฮะ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้ iPhone คุณเทพขึ้นนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง POLYPIG ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ